อ้าวอ้าวอ้าวเมลอนจะเมลอน เมลอนนะเมลอนเมลอนเลยใช่ไหมจะรู้จักป่ะเมลอนว่าเมลอนเมลอนเลยอย่างเงี้ยรู้จักเหรอ ไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอเพลงเนี้ย มันดังมากเลยนะเนี่ยเมลอนนะเมลอนเมลอนเลยเนี่ยเมลอนนะเมลอนเมลอนเลยได้ไหมได้ไหม ได้ไหมล่ะมี จะเอากี่เม็ดก็ว่ามาจะเอากี่เม็ดก็ว่ามา ใช่ ได้จะถามก่อนว่าเคยฟังหรือเปล่าเมลอนเมลอนเมลอนเลย
ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน้าที่เขาคือต้องไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็ช่วยผู้ป่วยพาส่งโรงพยาบาลให้เร็วและปลอดภัยที่สุด
แน่นอน
ทั้งตัวผู้ป่วยเองและตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
อา
ครับ
แต่ทีนี้ความยากบางเคสคือเป็นผู้ป่วยจิตเวชพูดคุยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องจะโวยวายใส่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลยสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่รู้จะทำยังไงเต้นเมลอนอะเมลอนเมลอนเลย entertain ผู้ป่วยจิตเวชในขณะอยู่บนรถค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเมลอนจะเมลอน เมลอนนะเมลอนเมลอนเลยใช่ไหมจะรู้จักป่ะเมลอนว่าเมลอนเมลอนเลยอย่างเงี้ยรู้จักเหรอ ไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอเพลงเนี้ย มันดังมากเลยนะเนี่ยเมลอนนะเมลอนเมลอนเลยเนี่ยเมลอนนะเมลอนเมลอนเลยได้ไหมได้ไหม ได้ไหมล่ะมี จะเอากี่เม็ดก็ว่ามาจะเอากี่เม็ดก็ว่ามา ใช่ ได้จะถามก่อนว่าเคยฟังหรือเปล่าเมลอนเมลอนเมลอนเลย
เนี่ยบอกดังมากเลยนะเพลงเมลอนแล้วก็เต้นเต้นผู้ป่วยนิ่งไม่รู้งงหรือสนุก
อ๋อ อาๆ เออ
ยังไงกันแน่วะผู้ป่วยนิ่งไม่โวยวายเลย
ไม่มีแบบอาละวาดเลยนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วผู้ป่วยเคสนี้คือเราเพิ่งเล่าข่าวไปคือผู้ป่วยจากเคสที่เขาปาอุจจาระลงมาจากอาคารนะคะจำได้ไหม
อ๋อ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยได้รับการประสานงานจากทางท้องที่แล้วก็ทีมงานกันจอมพลังนะคะให้ไปรับผู้ป่วยหน่อยเป็นชายอายุ50ปีที่เขาอยู่ในห้องที่อาคารตรงนั้นนะคะอยู่คนเดียวมา17ปีแล้วสภาพในห้องคือขยะเต็มไปหมดเลยแล้วไม่ถูกสุขอนามัยอะค่ะอุจจาระปัสสาวะมันก็กองกันอยู่ทีนี้สอบถามกับทางคุณอ้อมนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เต้นเมร่อน
ครับ อืม
entertain ผู้ป่วยอยู่บนรถคุณอ้อมบอกว่าคือเท่าที่สังเกตดูผู้ป่วยเนี่ยเหมือนมีอาการเครียดโวยวายบ้างบางช่วงพูดจาไม่รู้เรื่องแต่ว่าฟังแล้วจับใจความไม่ได้ไม่รู้ว่าจะต้องกินยาฉีดยาหรืออะไร <laughs> ก็เลยพยายามร้องเพลงมาตลอดทางภาพก็เลยเป็นไปอย่างในคลิปผู้ป่วยเองก็ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่า ในฐานะเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน้าที่เขาคือต้องพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดและราบรื่นที่สุดที่ผ่านมารับมือกับผู้ป่วยจิตเวชมาหลายรูปแบบค่ะซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกันไปบางคนก็ใช้วิธีร้องเพลงเต้น entertain แต่บางคนอาจจะต้องใช้บทบาทสมมุติในการคุยกับเขาการทำงานเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าลำบากอะไรเพิ่มสำหรับการเต้นเมลอนยึดหลัก
อา
ทำงานให้สนุกเสมอแล้วทุกอย่างจะดีเองไม่เครียด
ทำนู่นทำนี่ร้องเพลงบ้างแบบเพลงแบบที่เราคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แล้วก็มาเริ่มเพลงร้องเพลงคุณลำไยแกก็เริ่มเงียบฟังและแกก็หันหน้าหนีและแกก็เหมือนแกพูดอะไรของแกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคราวเนี้ยเราก็เริ่มถามแกว่าลุงมีตังค์ไหมเนี่ยเขาแล้วคราวเนี้ยเหมือนเขาตอบโต้กับเราเขาเริ่มตอบโต้กับเราเวลาเราร้องเพลงให้เขาฟังหรือว่าเราพูดแบบเหมือนพยายามว่าเราไม่ต้องใส่ใจเขาอะค่ะให้เขามาใส่ใจเรา
พยายาม ลดความเครียดของผู้ป่วย
ใช่ค่ะเขาฟังรู้เรื่องไหมถ้าเอาจริงๆอะที่ดูประเมินบนรถนะคะเขาตอบโต้เรารู้เรื่องนะคะแต่เขาพยายามจะไม่คุยกับเรา
ตอนนั้นเราไปรับคุณลุงเนี่ยครับจากไหนไปไหนครับ
ค่ะ จากรัชดา36ค่ะก็คือเป็นของคุณกันจอมพลังมาช่วยก็คือเขาขอสนับสนุนรถพยาบาลมาแต่ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเคสแบบนี้เห็นเขาขอสนับสนุนรถพยาบาลมาเราก็เลยไปค่ะก็สนุกดีค่ะ <laughs> ก็คือมันไม่เครียดอะค่ะเรา มันทำให้เราก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงก็คือเหมือนเราก็พอเราจับจุดเขาได้ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เล่นกับเขาไปคุยกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่นชมเลย
ใช่ค่ะ
หัวใจความเป็นจิตอาสาจริงๆ
ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้เข็มฉีดใช้เอวอย่างเดียวแล้วก็เสียงร้อง
ใช้แค่เอว <laughs> เออ
ผู้ป่วยก็เงียบไปเลยงงบันเทิงกับเพลงเมร่อนอยู่
ครับ เออ